โอ้ย พี่น้องค่ะ แล้วเบิ่งเลยค่ะ มีแต่เห็ดปวกค่ะ ทางพุ้นก็มีค่ะ ป๊าด เบิ่งซอยกันเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะพี่น้อง มีแต่เห็ดเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel คือเก่านะจ๊ะ มื้อนี้นะคะ ไก่ก็สิพาพี่น้องเข้าป่ามาหาเห็ดนะคะ เฮาก็มาที่เพชรบุรีค่ะ ก็มาลุ้นติดตามซอยกันนะคะ พี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิได้เห็ดบ่นะคะ ไปม่วนๆนำกันเลยค่ะ
เห็ดโคนเพชรบุรีค่ะ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย งามค่ะค่ะ แม่แม่เพิ่น พี่น้องเบิ่งนี่แม่ โอ้ย เพิ่นค่ะ โอ้ย พี่น้องค่ะ แล้วเบิ่งเลยค่ะ มีแต่เห็ดปวกค่ะ ทางพุ้นก็มีค่ะ ป๊าด มาจิ้มซอยกันนะคะพี่น้อง ป๊าด มีแต่ดอกงามๆนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ 63 นะคะ งามค่ะ งามแน่พี่น้อง ป๊าด ดอกงามงามพี่น้อง นะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยากให้พี่น้องมาเก็บนำเด้อค่ะ เห็ดงามหลาย พี่น้องค่ะ เบิ่งซอยกันเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะพี่น้อง มีแต่เห็ดเลยนะคะ เดี๋ยวมาจิ้มซอยกันค่ะบัดนี้ งามค่ะ งามแน่นะคะ เห็ดโคนเพชรบุรีนะคะ ป๊าดพี่น้อง เห็นแล้วก็ตื่นเต้นคักนะคะหมู่นี้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ค่ะ ป๊าด สะออนค่ะ งามคักอีหลีเด้อค่ะ มาเกิดอยู่ข้างหินค่ะ เอาสองดอกนี้นะคะ จิ้มซอยกันกับน้องชายนะคะ มื้อนี้ก็ให้อ้ายเพิ่นเป็นคนจิ้มให้นะคะ ทางหลังก็ติดแต่หินนะคะ งามคักค่ะพี่น้อง เห็ดมันก็ดอกใหญ่อีหลีเด้อค่ะ รอบนี้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ ค่ะ คุ้มค่าคักค่ะ สมกับการที่เราปีนเขานะคะ เห็ดรวมๆ ของหมู่นี้นะคะพี่น้อง งามคักอีหลีค่ะ เดี๋ยวเราไปหากันต่อค่ะ หัวตะโพกขึ้นจากดินค่ะพี่น้อง มีอยู่สองดอกค่ะ
เพิ่นแค่ไปแล้วครับ แต่ว่าเห็ดหัวตะขึ้น ขาต่างๆ ครับ
ติดหากใหม่นะคะ
พี่น้อง ดอกนี้ มันเกิดอะไร เกิดอะไร มันผิด
มีอยู่ดอกเดียวดอกค่ะ สีเพิ่น ให้เพิ่นเอาไปแล้วนะคะ แต่มันดอกงามค่ะ นี่นะคะ มาสาไปเสียดายค่ะพี่น้อง นะคะ โอ้ย ให้เพิ่นเอาจนว่าหมุนนะคะ หมู่นี้หัวตะโพนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ
หมัว มานี่ฮะ
อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกใหญ่เด้อค่ะ เกิดอยู่ทางยางพอดีนะ มีห่างๆ กันที่ละดอก
อุ้ย เห็นดอกนี้ นี่ นี่ นี่กำลังอยู่ในดินอยู่นี่ จ้ะ อุ้ย
สายแล้วเฮาก็สิลงเมือนะคะ พี่น้อง บัดนี้ ค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาได้ในมื้อนี้นะคะ มีแต่งามๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแหน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ